ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ วันนี้ก็มา ขอพรปีใหม่จากพระอาจารย์อี๊ดนะครับ เจ้าอาวาสวัดปากแพรกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งก็จะใกล้จะหมดปี 67 แล้วนะครับกำลังย่างเข้าสู่ปี 2568 นะครับ ก็ขอพรจากพระอาจารย์อี๊ดเจ้าอาวาสวัดปากแพรกหน่อยครับให้กับญาติโยม ครับ
ขอเจริญพรเจริญสุขสวัสดีกับ ญาติธรรม ญาติทั้งหลายกัลยาณมิตร ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ใกล้จะสิ้นปีปีพุทธศักราช 2567 แล้วก็จะเข้าในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ในปีพุทธศักราช 2568 ก็ขอ อ้างอิงคุณพระรัตนตรัย อันประกอบด้วยพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใน วัดปากแพรก
ครับ
พระขาวโพธิญาณพระองค์ใหญ่ใจกลางวัด พระในอุโบสถ พระเจ้าห้าพระองค์ พร้อมทั้งเกจิอาจารย์ดังของวัดปากแพรกอันประกอบด้วยพ่อท่านขาว พ่อท่านชัยพ่อท่านศรีนวล จง ปกปักรักษาในวาระดิถีปีใหม่ ให้ กัลยาณมิตร ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุข มีความเจริญมีความรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจ ประกอบแต่กรรมดี ขอสิ่งนั้นจงมาเป็นภาวะเป็นเดชะเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข ตลอด ปีพุทธศักราช 2568 ด้วยเถิด
สาธุครับพระอาจารย์สาธุครับ